จู่ๆก็เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาหลังจากที่ชาวเน็ตได้เห็นคลิปสัมภาษณ์ของหน่องธนา ตอบคำถามเรื่องบวชและเกิดร้องไห้กลางวงสื่อหลังมีนักข่าวโยนคำถามใส่ว่า นอนๆคิดอยู่แล้วอยากบวชแล้วหัวเราะจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์สนั่นจนทำให้แฮชแท็กหน่องธนาขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ ซึ่งเวลาต่อมานะคะ เจ้าตัวเปิดใจว่าเป็นเพราะซาบซึ้งที่จะได้ทำเพื่อแม่และครอบครัวไม่เกี่ยวกับนักข่าวถามจี้ใดๆเลย ซึ่งตัวน้องเองก็ฝากเป็นข้อความขอโทษนักข่าว ที่ทำให้คนเข้าใจผิดในครั้งนี้ด้วย ล่าสุดนะคะ พี่อย่างบอย ปกรณ์พี่ชายของหน่องธนาก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโพสต์ภาพน้องชายพร้อมฝากถึงบรรดาชาวเน็ตเอาไว้ว่า ไอ้น้องชายแฮชแท็กใส่เหมยตูให้สามกลุ่มเป็นการปลอบใจแฮชแท็กใส่จนมือกรูเนียนกิฟฮะคิดดูปลอชาวเน็ตท่านไหนที่ชอบเขียนลงโซเชียลทั้งเฟซทั้งทวิตทั้งไอจีจำพวกข้อความที่ไม่น่ารักยิ่งไอ้พวกที่ไม่รู้อะไรจริง แล้วก็มาพูดจาหรือมาว่าน้องเรามั่วซั่ว พวกนายต้องเช็คเงินในกระเป๋าก่อนนะ ว่าพร้อมไหมเราหวังดีนะนาย และเราเห็นนะ ส่วนทุกท่านที่เข้าใจน้องเราปกป้องน้องเราและให้กำลังใจน้องเรา เราขอขอบคุณจากหัวใจเอาหัวใจไป3ที